รายคนโตและมังนาราและมังสีชาติบัดเวลานี้ อยู่ในสามคนพี่น้องซึ่งขาดผู้เป็นพ่อพาท่านมาพบกับพระเอกเพชรน้ำหนึ่งบุตรแสวงรับบทบาทเป็นมัง สีชาติครับ
มาเจอคนสวย
และนางเอกยุยี่ธีรดาเป็นจันจิราครับ
สวยจริงนะเจ้า เอ๋ย หาใด ไหนเลย เทียบเท่ามันเยาวมา พี่อยากอยู่ใกล้ชิด จุมพิษ มองเธอเดินผ่าน หยุดหน่อย รอหน่อยนงครานพี่ต้องการศึกษา สวัสดีครับ
อย่าเลยน้อง ลองขอ ลาไกล อย่ามาเหนียวรั้งใจ รั้งใจ ปล่อยให้ น้องจร เบื่อชายเจ้าชู้ เรียนรู้ตำรา กลอนเจนจัดเปลี่ยนผันตัดตอนดูไม่แน่นอนเดี๋ยวจร จากไร น้อง คารม คารมกันคงไม่ เชื่อ ใช่พี่ บิดเบือน จะรักเดือนแรมไกล รักพี่ ไม่มีที่ไหน เว้นไว้แต่แก้วตา เล่ลิ้น ลงกินตาย ดูคำผู้ชาย วันได้ต่อหน้า หากใจพี่เป็นฟักแฟงแตงกวา น้องเอ๋ยพี่จะพา น้องมา ทันที บอกว่ารัก ก็รักนี่ กลัวจะรักแต่คำพรำไม่หลอกให้ชอกช้ำกลัวช้ำเพราะมือพี่ ไม่ช้ำเพราะมือพี่ แล้วนี่นะมือใคร
ไหนตรงไหน
ที่น้องช้ำ
อ๋อ มันช้ำในดวงจิต
มาพี่จะคลายพิษ
อย่าชิดเข้ามาต้อง
เหตุใดน้องจึงต้อง
ไม่ต้องก็ช้ำใจ
เจ้าอย่าแฝงงอน รักร้อนอาวรณ์ไปใหญ่ อย่ามาคว้า อย่ามาไขว่
ไปไหนก็ไป
ไม่ไปแล้วแก้วตา ยอดชู คู่ที่ว่า ขอสัญญาวิวาไม่ลืม
เสียงดีนะ
ปากก็บอกว่ารัก
กลัวจะรักคำพรำ
ไม่หลอกให้ชอบช้ำ
กลัวช้ำมือพี่
ไม่ช้ำมือพี่
แล้วนี่นะมือ ใคร
ไหนตรงไหนที่น้องช้ำ
ช้ำไปหมดแล้วเนี่ย อ๋อ มันช้ำดวงจิต
มาพี่ เคย
อย่าชิดเข้ามาต้อง
เหตุใดน้องจึงต้อง
ไม่ต้อง ช้ำใจ
เจ้าอย่าแฝงอ่อน รักร้อนอาวรณ์ไปใหญ่
อย่ามาคว้า อย่ามาไขว่ ไปไหนก็ไป
ไม่ไปแล้วแก้วตา ยอดชู ผู้ที่ว่า ขอ สัญญา
สัญญาว่าอะไร
วิวาไม่ลืม
หวาน
เราเข้าใจความรัก
เกินนะ ไม่เกรงใจกันมากเลย
ของมานารา ที่มีให้กับจันจิราครับ
ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณคุณพี่ด้วยนะคะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณนะ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ
ขอบคุณแม่รวย ให้ร่ำรวย ไหล หลั่งให้มากมี
ขอบคุณ
สตังค์นะพี่ติ๋ม ถ้าพี่รวยสมตาม อย่างเอมอิ่ม หวังว่าปีหน้า
ขอบคุณพี่สาว
พี่ติ๋มคงหาต่อ อันนี้พูดไปก่อนเลยปูทางไว้ผมพี่แป๊วนะครับผม
ขอบคุณอย่างสูงครับ
ไม่รู้แหละพูดไปแล้วนะปีหน้า ขอบคุณพี่สาวน้ำใจ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ แม่จูบซับรอยแล้ว
ขอบคุณพี่จุ๋มครับ
ขอบคุณพี่ต้อย ที่คอยเมตตา พี่ต้อยแม่แมวเห็นแล้วก็มา ยาติ๋วแม่พูนแม่ดา อีกด้วย
เรียกครบหรือยัง
พี่แป๊วพี่จุ๋มจะทำอะไรก็ให้ร่ำรวยโชคหนุน บุญช่วยชูช่อ ไม่รู้ล่ะลูกชายแสวงลิเกนักร้องต้องร้องให้ได้ทุกชื่อ
เอามาหมดทั้งบ้านเลยหรือเปล่า
หมดแล้ว ขอบคุณนะครับขอด้วยเจ้าของรางวัลทุกท่านร่ำรวยนะครับผม
ขอบคุณนะคะ
มังสีชาติไม่อาจนิ่งเฉยเมื่อได้ ชมชายยอดชู เมื่อได้ ชมชายยอดชู นี่จันจิราก็น่าจะรู้ ว่าพี่ไม่ นอกลู่ลวงล่อ กระต่าย กระต่าย มาคิดหมาย หัวใจ อยากรู้ หัวใจ กระต่ายนั้นจะรักไปนาน ไม่นาน จะรักการดา มันฟ้า คู่ดาวให้เหมือนต้นข้าวคู่เขียว ส่วนสาวสีสุขใจทุกเศษเสียวพี่ก็ไม่ โน้มเหนียวหรอกน้อง
จริงจริง
แล้วหวานจะไปขนาดไหนเนี่ยเบาหวานขึ้นหมดแล้วมั้ง
หวานเชียว
ไม่ได้หรอกคนกำลังมีความรักอะไรมันก็ต้องหวานอย่างเงี้ย
ระวังว่าจะขึ้นนะ แม่เขาเบาหวานจะขึ้นอยู่แล้วเนี่ย
อย่างไรก็ช่าง มังสีชา ติ น้องเองก็ว่า หวังว่า
จะได้ ร่วมวางเงยไว้วาง คู่ร่วมชะตา ร่วมต่อ
จะขอ ห่มนวม อยู่ร่วมนอนจะไม่ จากจรเธอจ้า
โอ้ย ลูกคอมาเป็นคลื่นใช่นะ
พี่ขอยืนยัน สัญญา จะหอบรัก มาหาร่วมหอ เมื่อน้องอยากมีคู่ อยู่คลึงเคล้า ก็ต้องบอกพี่เรา ให้รู้ พี่มังนารามังรายนี่ก็ไม่ลบหลู่ รักทั้งสองดุจผู้ เป็นพ่อ ร้องแล้วรีบเข้า สองเราอย่าขัด ฉากต่อไป พี่นพรัตน์ เขารอ
หายฉากนี้